ทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือโกหนุ่มนะฮะอันนี้โกหนุ่มเจ๊ต่ายอยู่ตรงทางถนนพายแก้วตัดกับเนนแก้วทะลุไปตรงวัดชัยนาวาสอ่ะทุกคน นี่ฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นะฮะหาไม่ยากเลย ตรงใกล้กับวัดชัยนาวาสจำง่ายๆนะฮะทุกคนแล้วก็ใกล้กับอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรที่มีไก่เยอะๆอ่ะปกติเราไม่กินเนื้อนะเขาบอก แต่วันนี้เราขอกินเพราะว่าเจ้านี้เขาบอกอร่อยมาก นี่ฮะเอาดูบรรยากาศห้องก่อนไหม นี่ฮะทุกคนบรรยากาศ Loft Residence กินที่ห้องฮะเราซื้อเป็น take away มานี่ร่องรอยของการนอน นะฮะทุกคนจะเรียบง่ายเปิดแอร์เย็นฉ่ำนะฮะ อืมอร่อยทุกคน มันหอมกลุ่นหอมเนื้อทุกคนใครคาเนื้อไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ก็บางคนก็ถือนับถือเจ้าแม่กวนอิมไงเพราะเขาบอกว่ากินเนื้อวัวเนี่ยมันจะย่อยยากบาปอะไรเงี้ยนะฆ่าวัวใหญ่สัตว์ใหญ่ไงฮะ แต่นี้ไม่กินเนื้อวัวนะจะปกติแต่นี้กินหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะความอร่อยของที่นี่ อืม เมื่อคืนเราไปกินย่างเนยหมูกระทะมาไง ตรงหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสเลยอร่อยมาก แต่คนน้อย คุณภาพมากน้ำจิ้มรสเด็ดมากแต่คนน้อยคนยังไม่กลับจากสงกรานต์กันมาไงฮะแล้วก็ใช้เงินกัน นะฮะ คนใช้เงินกันไปช่วงสงกรานต์ก็ได้ก็เลย ร้านยังไม่แน่นคือติดใจย่างเนยตั้งแต่ตอนไปทุ่งสงชีวิตนี้ไปกินย่างเนยมาแค่สองร้านนะ อร่อยทั้งสองร้านเลยย่างเนยทุ่งสงกับย่างเนย เอ่อ สุพรรณอร่อยมากจริงๆอร่อยมากเราเคยจริงๆเราเราจะไปกินที่ที่หาดใหญ่แหละแต่เรา ได้ยินข่าวแปลกๆเราก็เลยไม่เอาดีกว่าอืมยังไม่ได้ไปไม่ได้มีโอกาสสักทีท่านถึงบอกว่า ช่องไหนดีนะฮะหมายถึงร้านไหนที่แบบคนบอกต่อว่าดีเราก็จะไปฮะทุกคนอ่ะกิน อืม อร่อยทุกคนหอมมาก เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพนะฮะ Loft เราต้อง bye bye Loft ไปแล้วค่อยมาใหม่ คราวหน้าไปโฮมพุเตยสิทุกคนถ้าเกิดมาสุพรรณมันจะมียอดเขาเทวดาสวยมากมีหมอกด้วย นะอยู่อำเภอด่านช้างทุกคน อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม นี่ฮะเราอวดอันนี้ตลอดเลยทุกคน เนี่ยฮะ เลิศมากจากกุชชี่ นี่ฮะ ดูสิทุกคน ไม่มีที่ไหนเลิศเลอเท่าที่นี่อีกแล้วนะฮะ นี่ฮะโรงแรมแบบสิบสองดาวฮะทุกคน นี่ทุกคนเลิศมากทุกคน นี่ฮะอุ้ยเฟิงไฟทุกคนดูสินี่ เห็นไหมฮะเปิดไฟดูสิอลังชาง ชอบมากค่ะเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดเลยบริการนี่ล้ำเลิศมากทุกคนแล้วก็ห้องมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยทุกคนดูแอร์ซีบีที่ไหนนี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะที่มีแอร์แบบนี้แล้วเปิดปั๊บเย็นปุ๊บเหมือนเซเว่นเลยทุกคนเลิศมากนี่ให้ดูสภาพห้องจะให้ดูอ่ะภาพรวมไม่ต้องมาสร้างภาพทุกคนใช้แบบความเป็นส่วนตัวกันเองมากนะฮะ เลิศมากทุกคนนี่ดูสิ มันอยู่ในบ้านเลยทุกคนจ๋าตรงเนี้ยแบบมันมีความรู้สึกแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจากุชชี่สีสัน colorful ดิ้นได้ นี่ฮะทีวงทีวีโจแบงแล้วก็เปิดมาก็เป็นวิวสวนมะม่วงอกล่องด้วยข้างหลังนะครับทุกคน เลิศมากอยู่ติดกับวาสิทธิซิตี้ตรงข้ามกับบขสใกล้กับหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสใกล้กับย่างเนยทุกคนแล้วก็อ๋อตรงนี้มีหมูกระทะเหรอหมูกระทะย่างเนยไปมาแล้วไงอ๋อเป็นนี้มีมีเอ่อข้าวมันไก่โกอาเดี๋ยวเราไปข้าวมันไก่โกอาเขาบอกดังมากอร่อยมากทุกคน แต่เรามากินนี้กันต่อทุกคนจ๋า อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะหอมกรุ่นมากๆเลยอะ อืม ปกติเราไม่กินเนื้อนะ จะบอกให้ บางคนบอกว่าไม่กินแล้วกินทำไมบาปไม่บาป ก็จะได้ชิมรสชาติไงฮะว่าอร่อยจริงไหม อืม อร่อยทุกคน อืม อืมอร่อยทุกคน อร่อยมาก อืม ยังลงคลิปไม่หมดนะทุกคนรอด้วยนะ วัดแคก็ยังมีคลิปเหลืออยู่นะฮะ อืม อยากไปบึงฉวาก ค่อยมาอีก บึงฉวากก็อยู่เดิมบางนางบวชนะทุกคนมันจะไกลหน่อย วัดไผ่ลงบัวสี่สิบกิโลก็น่าไปฮะ ที่มีเปรตนะฮะมีอนุสาวรีย์รูปปั้นเปรตนรกสวรรค์นะฮะ อืม อืมอร่อยมากทุกคน ทุกชิ้นก็อร่อย อืมป้อน อืม สุพรรณบุรีมีแต่ของดีนะ เมืองวรรณคดีศิลปินเยอะนะ อังกฤษศรีประจันพุ่มพวงดวงจันทร์ วานิชจรุงกิจอนันต์มนตรีตาโมดครูแจ้งคล้ายสีทองสุรพลสมบัติเจริญสายันสัญญา ดังศิลปินเยอะครูเพลงเยอะ อืม อย่างวานิชเนี่ยเขาไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาตินะก็เป็นกวีซีไรต์นะ เป็นคนสุพรรณแท้ๆเลยคนเขียนเรื่องแม่เบี้ยไงทุกคนจำได้ไหม แม่เบี้ยเนี่ยก็เป็นแม่น้ำบ้านเรือนไทยในสุพรรณนี่แหละตำนานของเขา อืม อร่อยมาก วันก่อนไปร้าน อืม ข้าวหมูแดงหมูกรอบแม่กี่ตรงวัดพระรูปไอ้นั้นคือสุดยอดจริงๆอีกร้านหนึ่งสุดยอดมาก ต้องไปนะทุกคนไม่ไกลจากหอคอยบรรหาร แล้วไปกินขนมชาเครื่องดื่มของร้านอันนี้ก็อร่อย คูโมชูอร่อยมากทุกคน ตรงหอคอยบรรหารนะนะฮะแกงใต้ก็มีตรงนั้นอร่อยมากแกงใต้แก้มปูนนะฮะ อร่อยมาก อืม อืมไม่ไหวแล้วอร่อย
เวลาที่เราจะออกไปข้างนอกแต่ละทีเนี่ยพวกเขาใช้เวลาแต่งหน้านานมากเลยค่ะ
อร่อยมาก ทุกคน
เพราะว่าต้องคอยปก